นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมหลุมเจาะก๊าซธรรมชาติณฐานผลิต บี ของโครงการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมพื้นที่ก่อนเริ่มขุดเจาะในต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีนายยงยุทธวุฒิโกวิทพลังงานจังหวัดอุดรธานีนำเจ้าหน้าที่สำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ให้การต้อนรับและชี้แจงข้อมูลขั้นตอนการดำเนินโครงการสำรวจและพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมการปฏิบัติตามมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการตามมาตรการที่ระบุไว้ในรายงาน อี ไอ เอ อาทิคุณภาพดินและน้ำใต้ดินคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศเสียงและการสั่นสะเทือนของเสียอันตรายและไม่อันตรายอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยเป็นต้นโดยนายอารยะแช่มทิมผู้จัดการแท่นผลิตโครงการสินภูฮ่อมก็ได้กล่าวว่าโครงการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมขนาดพื้นที่ สองร้อยสามสิบสองจุดสอง ตารางกิโลเมตรเริ่มผลิตก๊าซธรรมชาติเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันผลิตก๊าซธรรมชาติจากฐานผลิต สาม แห่งจำนวน ห้า หลุมชนิดของปิโตรเลียมที่ได้คือก๊าซธรรมชาติและก๊าซธรรมชาติเหลวส่งก๊าซไปยังสถานีผลิตก๊าซสินภูฮ่อมตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเพื่อปรับคุณภาพก๊าซผ่านระบบท่อซึ่งมีความยาวรวมทั้งสิ้นประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรข้อมูลการผลิตณเดือนมกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปริมาณก๊าซธรรมชาติจำนวน เก้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง บาร์เรลต่อวันและก๊าซธรรมชาติเหลวจำนวน สองร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์เจ็ด บาร์เรลต่อวันส่วนการจัดสรรค่าภาคหลวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินการจัดสรรให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน เก้าล้านหกแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท แปดสิบเก้า สตางค์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน ห้าสิบสามล้านสามแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท สามสิบห้า สตางค์ผู้จัดการแท่นผลิตโครงการสินภูฮ่อมก็ยังกล่าวอีกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปตท.สผ.ก็มีแผนดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมเพื่อรักษากำลังการผลิตที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันตามสัญญาการซื้อขายก๊าซปัจจุบันซึ่งก็จะหมดในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเริ่มต้นการเจรจาสัญญาซื้อขายก๊าซฉบับใหม่เพื่อครอบคลุมระยะเวลาการผลิตของโครงการสินภูฮ่อมไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยจะทำการขุดเจาะเพิ่มเติม สอง หลุมคือหลุม พี เอช สิบหก ฐานการผลิต บี ปัจจุบันอยู่ขั้นตอนการเตรียมฐานการผลิตก่อนย้ายแท่นเจาะเข้าพื้นที่คาดว่าในต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเริ่มการขุดเจาะหลุมส่วนหลุม พี เอช สิบสี่ ฐานการผลิต ดี ก็จะเริ่มดำเนินการในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนี่ก็คือข่าวสารจากจังหวัดอุดรธานีครับผมฉัตรชัยเคนสุวรรณทีมข่าวสวทอุดรธานีรายงาน